ทักทายสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยครับ คลิปวิดีโอนี้ผมตั้งใจจะมาสอนวิธีใช้ ปุ่มลับ ที่เป็นว่าปุ่มลับของ ROG นะครับที่เป็น M1 และ M2 วันนี้ผม จะมา ให้ดูว่า มันดูยังไงว่า M1 และ M2 มันใช้งานยังไงนะครับมาเลยนะครับวันนี้ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาที่เมนู Armory Case ก่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจะเข้าโดย ไปจุดประสงค์ตรงนั้นเลยก็คือเข้าปุ่มนี้ครับกดตรงนี้เลย เข้ามาที่ โปรไฟล์สถานะนะครับ มันก็ตัวเดียวกับตรงนี้แหละครับฟันเฟือง นี่ โหมดควบคุมนี่แหละครับก็คือมันจะมี gamepad แล้วก็โหมดเดสก์ท็อป ผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ M1 ก็คือ การใช้งานของ gamepad นะครับ M2 ก็คือการกดใช้งานของ Desktop ทั้ง2ตัวก็คือใช้งานอันเดียวกันนะครับต่างตรงที่เรากดตรงนี้ไงครับ นี่ โหมด Desktop นี่ไงครับคุณก็แค่กด M2 โหมด gamepad คุณก็แค่กด M1 นะครับตรงด้านหลังเท่านั้นเองครับ ไม่งงก็ใช่ไหมครับมาเข้าไปเลยครับโหมด gamepad หลักๆของปุ่มนี้ก็คือ ทุกครั้งที่เพื่อนๆกด M1 นี่ไงครับมันจะบอกให้กด M1 นี่ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนกด ตรงที่เป็น D-pad ใช่ไหมตรงนี้เป็น D-pad นะครับ เขียนข้างบนว่าแสดงแป้นพิมพ์นะผมจะลองกดดูนะครับ M1 แล้วก็กดข้างบนนี่ไงครับแป้นพิมพ์ขึ้นมาแล้ว โอเคใช่ไหมครับ กด M1 แล้วแป้นพิมพ์ขึ้นมาแล้วเห็นไหม แล้วโหมด gamepad แล้วกดด้านซ้ายล่ะ มันจะแสดงว่า Desktop นะครับนี่มันจะเข้ามาแสดง Desktop ของเรา ตรงนี้ก็คือ Task Manager นะครับ ตรงที่เป็นล่างๆเรากดแล้วนี่ไงครับมันแสดงข้อมูลการจัดงานของโรงงานนะ ตัวจัดการงานนะครับโอ้ผมอ่านผิดขอตัวด้วยครับ มันเห็นชัดหรือเปล่า ผมตั้งไว้ไกลๆนะครับให้เพื่อนๆได้ยินเสียงด้วย นะครับ หลักๆที่เราจะมาพูดในวันนี้ เพื่อนๆที่ต้องการจะ อัดหน้าจอใช่ไหมครับมาตรงนี้เลยครับนี่ปุ่ม A B X Y นะครับนี่ไงครับมันจะบอกเลยก็คือปุ่ม X เป็นโหมดฉายภาพโหมดฉายภาพในที่นี้ก็คือเราต่อหน้าจอไงครับ นี่ไงครับ ถ้าคุณกดใช้อ่ะผมลืมบอกว่าจะกดใช้ไง นี่ไงครับจะขึ้นมา ตรงนี้เลยเห็นไหม นี่คือการขยายภาพหน้าจอ 2 เท่าที่เราใช้ของหน้าจอใหญ่นะมันจะปิดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ROG แล้วผมขยายทั้งสองล่ะ นี่ไงครับ มันจะขึ้นมาของ ROG ด้วยเห็นไหมตัวเล็กนะ มันขึ้นมาพร้อมกัน ฉะนั้นแล้วผมจะกลับเป็นหน้าจอใหญ่นะครับเพื่อความง่ายในการเข้าใจของเรา มาครับกลับมาที่หน้าจอใหญ่ของเรา หลังจากนั้น โหมดบันทึกหน้าจอ นี่ไงครับคุณก็แค่กดปุ่ม M1 แล้วก็ Y นะครับ ตัวนี้มันเกิดข้อผิดพลาดก็คือ Windows XG Bar ก็คือมันจะเชื่อมต่อกับ โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือมันจะเชื่อมต่อกับ ประเภทเราเล่นเกมอยู่ใช่ไหมครับเราก็จะเปิดได้แต่ทีนี้มันเป็นโหมด Armory Case มันจะเปิดไม่ได้ งงกันไหมครับ ก็คือท่านเพื่อนเปิดโหมดไม่ใช่เปิดโหมดของการเล่นเกมนะเพื่อนๆเล่นเกมใช่ไหมต้องการบันทึกหน้าจอในเวลานั้นเพื่อนๆก็แค่กด M1 ด้านหลังแล้วก็กดปุ่ม Y มันจะได้ถ้าบันทึกหน้าจอกด A นะครับ บันทึกหน้าจอ นี่ผมจะลองกดให้ดู นี่มันแคปหน้าจอแล้ว เห็นไหมครับเพื่อนๆอยู่ตรงด้านซ้ายนี่แคปหน้าจอแล้วเห็นไหม ถ้าบันทึกหน้าจอถ้าเป็นโหมด Armory Case มันจะไม่ให้บันทึกนะครับ ตรงนี้แจ้งศูนย์ก็คือ MB นี่ไงครับแจ้งศูนย์ศูนย์มันจะอยู่ด้านล่างของ ซ้ายสุดของขอบหน้าจอของเราที่เราใช้ทุกวันนี้ ประเด็นที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ เป็นตัวที่ว่าสำคัญเลยก็ไม่ใช่ แต่ผมจะมาบอกวิธีที่คุณไม่ต้องไปกด เรียก เป็ดเหลืองขึ้นมาใช้ใช่ไหมครับเวลาคุณเล่นเกมอ่ะ นี่ครับเป็ดเหลืองอ่ะผมเปิดเป็ดเหลืองให้เลย นี่ไงผมเปิดมาให้เลย ทีนี้ ผมจะเรียกไอ้เป็ดเหลืองนี้ขึ้นมาใช้ก็คือมันต้องกด Ctrl Alternate บวก S พร้อมกันใช่ไหมครับ มันจะให้กดพร้อมกันเลยก็คือตรงนี้นะ ผมออกก่อนนะครับ นี่ เป็นค่าตั้งต้นเนาะตัวนี้ หลังจากนั้นผมเข้าไปใน Armory Case ทีนี้ผมจะตั้งค่าใช่ไหมครับ ในปุ่มนี้ก็คือเป็นโหมดของ Gamepad นะ ทุกครั้งที่การตั้งค่าของเรา ผมอยากแนะนำว่าให้เป็นฟังก์ชันสำรองนะครับนี่ฟังก์ชันสำรอง กดมาที่ตรงนี้หนึ่งครั้ง หลักๆคืออยากให้เพื่อนๆมีเมาส์ wireless นี่เมาส์ wireless แบบนี้นะครับเอามาใช้แล้วก็มีคีย์บอร์ดด้วยเป็นบลูทูธก็ยิ่งดีครับนี่คีย์บอร์ดบลูทูธ เพื่ออะไรก็คือเพื่อเวลาเราเล่นเกม เราจะตั้งค่าปุ่มบางอันอ่ะมันจะไม่ให้เราตั้งค่าได้ อย่างเช่นเราใช้อันนี้นะมันจะมีมาจากระบบเลยตัวนี้ก็คือการดำเนินงาน อย่างเช่นแสดงแป้นพิมพ์ Task Manager แล้วก็แสดง Desktop ตัวนี้ก็คือมีมาให้แล้ว ให้เราเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็แค่ใช้ตัวที่มาเป็นปุ่มสำรอง แต่ประเด็นที่ผมจะมาบอกก็คือนี่คีย์ผสม มันจะกดได้3ปุ่มพร้อมกัน เราต้องกด X ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เอาเมาส์ของเราลากมาที่ตรงนี้ให้มันขึ้นสีฟ้าก่อนนะครับ กดแก้ไข แล้วก็ใช้เมาส์ของเราคลิกมาตรงที่ Control Alternate แล้วก็ S นี่นะครับ ถ้าคุณมีตรงนี้น่ะ คุณกดได้ทันทีเลย แต่ถ้าคุณไม่มีนะมันขึ้นมาในหน้าจอนะ มีแป้นพิมพ์เห็นไหมตรงนี้แป้นพิมพ์ แล้วตรงนี้เป็นตัวเลขเห็นไหมมันเลือกให้เลย หลังจากที่เราเสร็จแล้วใช่ไหม ให้กดปุ่ม B กลับนะครับ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้มาเลือกตรงนี้ นี่ขึ้นมาแล้วนี่ปุ่ม มาโคร 01 เห็นไหมครับ มันจะเขียนมาโคร 01 เลย หลังจากนั้นก็กดกลับ ไอ้ตรงที่มันจะขึ้นมาให้เราดูเนี่ย เราต้องเข้าไปใน YouTube ก่อนนะครับ เพื่อให้มันใช้โปรแกรมขึ้นมาผมเข้า YouTube ให้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ นี่ตัวนี้ขึ้นตัวอย่างนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เพื่อให้มันไวๆเลย นี่ เปิดนี่เต็มจอเลย มาผมจะกดปุ่ม M1 แล้วก็มันมีเสียงแทรกเข้ามาแป๊บนึงครับ M1 แล้วก็กด ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนี้ ด้านหลังนี้ก็คือเป็นปุ่ม ผมลืมแล้วปุ่ม LT นะครับ เมื่อกี้ตั้งไปลืมไปว่ามันเป็นปุ่ม LT ครับ เห็นไหมครับ เป็นเหลืองขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ 56 นี่เนี่ยเห็นไหม ก็คือเวลาคุณเล่นเกมไง คุณไม่อยากออกจากหน้าจอแล้วเข้าไปกดนะ เวลาคุณไม่มีเมาส์ไม่มีคีย์บอร์ดไง คุณใช้วิธีนี้ได้นะครับนะผมจะออกให้ทีหนึ่งนี่ แล้วผมอยากบันทึกหน้าจอ ตอนนี้แหละครับ บันทึกหน้าจอก็คือ เอาเลยครับ M1 แล้วก็ Y เลยครับ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วบันทึกหน้าจอ โอกาสที่มันจะขึ้นมาก็คือ คุณต้องเข้ามาในแอปนั้นที่เป็น YouTube ไหม หรือว่าเป็น Facebook ไหม หรือว่าจะเป็นเกมที่คุณเล่นไหม ตรงนั้นแหละครับ มันจะขึ้นมาทันทีเลย ด้านข้างหน้าจอของคุณ ตรงนี้ใช่ไหมครับ และผมอยากแคปหน้าจอ ผมก็แค่เอา B นะครับ ผมไม่ใช่สิผมลืมแล้ว เป็น A นะครับ อ๋อ สลับหน้าจอไปแล้ว เดี๋ยวผมเรียกกลับมาแป๊บหนึ่งครับหน้าจอเต็มนะครับ ผมเรียกกลับมาให้แป๊บหนึ่ง ต้องเป็น A นะครับ กด M1 แล้วก็ A นี่นะแคปหน้าจอแล้ว นี่คือบันทึกหน้าจอเรียบร้อย อันนี้คือวิธี ใช้ปุ่ม M1 แล้วก็ M2 เพื่อนๆต้องจำด้วยนะครับว่า M2 ก็คือโหมด Desktop นะครับ M2 จะใช้ F Desktop แล้วก็ M1 จะใช้ Gamepad จำด้วยนะครับ อย่าลืมล่ะ เดี๋ยวคุณไปกดผิดนะมันไม่ขึ้นนะ ตรงที่คุณเซฟเป็น ใน Armoury Crate ไว้ อย่างเช่นผมเซฟไว้ใน Gamepad มันจะมีปุ่มสำรองว่า Macro 1 นะครับ แต่ถ้าผมเข้าไปใน Desktop โหมด Desktop ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ โหมด Macro 1 จะไม่ขึ้นเห็นไหม คุณต้องมาตั้งค่าอีกทีหนึ่งก็คือเข้ามาแก้ไขครับ แล้วคุณก็เข้ามาในคีย์ผสม คุณเรียกใช้ได้เลยครับ Macro 1 แต่ถ้าคุณอยากได้ Macro 2 คุณกดอีกทีหนึ่งครับ ปุ่ม X นี่ไงครับขึ้นมาแล้วให้คุณใช้ คุณจะตั้ง Macro 1 Macro 2 คุณก็แค่แก้ไขครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ให้คุณพิมพ์ 3 ตัวเหมือนเดิม นี่ไงครับ ถ้าคุณ ต้องการใช้ตัวแรกคุณก็แค่กดนะครับ นี่กดตัวแรกเลยเห็นไหมมันจะขึ้นมา Macro 1 นี่คือลูกเล่นของ M1 แล้วก็ M2 นะครับ วิธีนี้ผมอธิบายให้เต็มรูปแบบนะครับ โดยไม่กัก เวลาอาจจะนานขึ้นมาหน่อย เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจว่าวิธีใช้มันอะ ไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรนะครับ มันจะเขียนบอกเลยเห็นไหมครับเนี่ย ปุ่มบันทึก โหมดสายภาพเห็นไหมคุณจะเห็นเลยโหมดบันทึกจอ บันทึกหน้าจอ โหมดแจ้งศูนย์ ตัวที่มาข้างบนนี้ไม่ต้องไปแก้ไขมันนะครับ คุณแค่ใช้ตัวนี้ก็พอ ตัวที่คุณแก้ไขขึ้นมาเป็นมาโคร มันจะเรียกใช้ตัวนี้เลย จากที่ผมทดลอง ใช้มาก็คือยังไม่ได้มีโอกาสมารีวิวนะครับ ตรงนี้ก็คือถือโอกาสนี้มาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ให้ผมก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ